บัดนี้ เก็บอันนี้บัดนี้ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง ผักเสี้ยนฝรั่งนะ นี่ งามให้ งามคักพี่น้องจ้า ไปดองนะจ๊ะ ไปดอง ไปดอง กำลัง เด้อพี่น้อง กระเทียมป่า พุ้นละจ้ะ เดี๋ยวสิไปเก็บเอาอยู่ เอาดอกมัน ผัดน้ำมันหอย แซ่บๆ งามงาม พู้น พี่ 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 ใส่ตะกร้าก่อน สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าทุกสุผู้สุคน พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มาเก็บผักเสี้ยนนำเหมียวจ้า งามแฮง โอ้ย บรรยากาศก็ดีคักจ้าเพื่อนๆ ริมลำธารน้ำ ย่างลงมาก็พ้อเลยจ้า ถนนอยู่นั่น ย่างลงมาก็พ้อป่าเลยจ้าเพื่อนๆ บ่เป็นตาย้านจ้า เก็บต่อ กระเทียมป่าจ้า ใกล้ๆ กันเลย แต่ว่าเหมียวบ่เอาอยู่หม่องนี้ เหมียวสิไปเอาอยู่ข้างในพุ้น มันจั่งงาม อยู่นี่ก็งามคือกันล่ะ แต่ว่าเหมียวไปเอาข้างในพุ้นล่ะจ้า เก็บผักเสี้ยนก่อนจ้ะ เก็บผักเสี้ยนป่าก่อนนะ เหมียวจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะจ้ะ ในยุโรปบางเทื่อกัน คนเขาก็คอมเมนต์ว่าคนไทยอยู่ไสกะป่าเลีย ป่าอิหยังเกาะ ป่าราบบ่ เขาว่า บางเทื่อมันก็บ่แม่นเด้อจ้ะ เพราะว่าจั่งกระเทียมป่า ยกตัวอย่างกระเทียมป่าเนาะจ้ะ ฝรั่งเขาก็กิน เขาก็เก็บคือกัน เหมียวย่างผ่านมาเมื่อกี้ เขาก็อยู่ในป่าสามสี่คน เขาก็กินคือกันจ้ะ แต่ว่าจั่งเฮาเอา เฮาก็เอาปีหนึ่งมันมีเทื่อหนึ่งเนาะ จั่งเหมียวเก็บจั่งซี้ มันก็ประมาณปี จั่งผักกาดอันอิหยังเกาะ อันอิหยังเกาะนี่ ลืมแล้ว โอ้ย ผักเสี้ยนฝรั่ง เหมียวก็เก็บสองเทื่อ เต็มที่สองเทื่ออะจ้ะ สองเทื่อเหมียวก็เอาไปดอง แบบนี้อะจ้ะ แล้วมันก็ยังเหลืออีกหลาย เต็มป่า เก็บมานี่มันจะ 10 ปีแล้ว เห็นบ่ มันก็เกิดใหม่คือเก่า มันก็เกิดขึ้นอีกคือเก่าจ้ะ เพราะว่ามันหลาย มันอุดมสมบูรณ์ มันอุดมสมบูรณ์คักจ้า กะบ่ได้เอาจนมันสูญพันธุ์เนาะ เพราะว่าหม่องที่เฮาบ่ได้เก็บมันก็ยังมีอีกหลายอยู่แหม มันก็ต้องเข้าใจกัน บ่แม่นว่าห่าลางคนก็มาคัก มาคอมเมนต์ ห่าลางเทื่อก็บ่นึกถึงจิตใจคนทำคอนเทนต์จั่งซี้อะจ้ะ นี่จ้ะ กระเทียมป่าก็ออก บ่แม่นว่า ห่าลางเทื่อก็อยากคอมเมนต์หยังก็คอมเมนต์เนาะจ้า บางเทื่อก็ต้องเข้าใจกันนำ บ่มักกันก็ปล่อยผ่านไปเลย บ่ว่าเลยจ้ะ นอกจากคนที่มักเฮาอีหลี คนที่อยากเบิ่งเฮาอีหลี หรือว่าคนที่เขามีทัศนคติบวกๆ มันจั่งสิคุยกันรู้เรื่องเนาะ อันซุมเว้าบ่ฮู้เรื่องก็ไปป้ายหน้าเลยเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ามันก็จั่งสิลดแรงปะทะแรงอิหยังไปได้เนาะ เหมียวคิดแบบนี้เนาะ เนาะทุกคนจ๋า ก็ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณผู้ที่คอยมาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะ ผู้ที่ท่านผู้ชมทั้งหลาย เหมียวก็บ่ทันได้มีคนละเบิ่งคนต่อๆ หลายดอกจ้า แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกแรงเชียร์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการต่อๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้าทุกคน พ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า